คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าวันหนึ่งแพทย์บอกคุณว่าในร่างกายของคุณมีก้อนเนื้อ แล้วหลังจากนั้นก้อนเนื้อนั้นก็กลายเป็นก้อนเนื้อร้าย คุณจะมีท่าทีต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร คุณจะนิ่ง สงบ หรือคุณจะหวาดผวาและพยายามทุกวิถีทางที่จะรักษาตัวเอง ในช่วงต่อไปนะคะ เราจะไปติดตามชมเรื่องราวของคุณคำแดงตาแปงค่ะ ไปดูนะคะว่าเธอมีท่าทีอย่างไรต่อสถานการณ์นี้ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ป้าคำแดงตาแปงป่วยเป็นมะเร็งระยะแพร่เชื้อหมอลงความเห็นว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน
ในครอบครัวดิฉัน มีคุณยาย เป็นมะเร็งแล้วก็คุณแม่ก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งค่ะ
ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ป้าคำแดงเคยเข้ารับการผ่าตัดมดลูกและลำไส้เนื่องจากตรวจพบก้อนเนื้อหลังการผ่าตัดเธอสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติ แต่อีกสองปีต่อมาเธอเข้ารับการผ่าตัดมดลูกอีกครั้งเพราะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับป้าคำแดงเมื่อแพทย์ได้ตรวจพบเชื้อมะเร็งที่กำลังขยายตัวอยู่เต็มช่องท้อง
สวัสดีครับ ป้าคำแดงครับ พอดีหมอตรวจเจอพบเชื้อมะเร็งอยู่ในช่องท้องของป้าคำแดงครับ คือว่า เออ ป้าคำแดงอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนนะครับ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ตอนนั้นไม่ได้บอกใครเลยว่าเราเป็นมะเร็งเพราะดิฉันไม่อยากให้พี่น้องหรือใครๆต้องมาวุ่นวายว่าตกใจว่าอุ้ยต้องตายนะต้องเป็นมะเร็งนี่น่ากลัวนะทุกอย่างก็มอบไว้กับพระเจ้าใจหนึ่งก็ แล้วแต่น้ำพระทัยพระเจ้าจะให้หายหรือจะให้ไปอยู่กับพระเจ้าก็พร้อมอยู่แล้วค่ะตอนนั้นทำใจได้หมดแล้ว
เมื่อไม่สามารถทำการรักษาทางเคมีบำบัดให้กับป้าคำแดงได้แล้วหมอจึงให้ยาไปทานที่บ้านและมาพบตามนัดทุกครั้ง สามีของป้าคำแดงเป็นผู้ที่คอยดูแลและอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าในเรื่องความเจ็บป่วยของป้าคำแดงทุกวัน
เขาจะอธิษฐานดิฉันก็แอบดูบ่อยๆเห็นเขานอนอธิษฐานนั่งอธิษฐานโอ้ยหลายๆท่าที่เขาอธิษฐานกับพระเจ้าบางครั้งเขาอธิษฐานโต้รุ่งก็ยังมีนะคะเพราะว่าเขาก็วิตกกังวลว่า ดิฉันจะอยู่ได้ขนาดไหนมีความอดทนมากแค่ไหน
ผ่านไปหนึ่งปีกับสามเดือน ป้าคำแดงยังมีชีวิตอยู่ สุขภาพร่างกายภายนอกนั้นดูแข็งแรงเหมือนเช่นคนปกติ แต่มหันตภัยร้ายที่คุกคามอยู่ภายใน ได้ก่อตัวและเพิ่มขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ
ก่อนนั้น ตอนที่หมอเปิดดูนั้นมันมันเต็มช่องท้องแล้วแต่มันยังไม่โตขนาดนั้น แต่พอระยะห้าเดือนนี้โตเท่าลูกมะนาวแล้วก็ จากห้าเดือนถึงปีกับสามเดือนนั่นก็โตมากแล้วเท่าลูกเทนนิสแล้วล่ะ
ป้าคำแดงกลับไปพบหมอตามการนัด และครั้งนี้ เธอเองเป็นผู้ขอร้องให้หมอทำการผ่าตัด เอาก้อนเนื้อร้ายนี่ออกไป แต่หมอไม่สามารถทำการผ่าตัดให้กับป้าคำแดงได้อีก จึงส่งตัวเธอไปยังโรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนจะไปทำการผ่าตัดที่จังหวัดเชียงใหม่ ป้าคำแดงได้เปิดบ้านเพื่อนมัสการ สรรเสริญ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเธอเอง
ดิฉันมอบชีวิตฉันไว้กับพระเจ้าเพราะดิฉันรู้ว่าพระเจ้าคือเจ้าของชีวิต พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างไม่ว่าฉันจะอยู่หรือตายฉันก็ขอบคุณพระเจ้าเสมอค่ะ
เมื่อถึงกำหนดการผ่าตัด ป้าคำแดงเข้าห้องผ่าตัดด้วยใจสงบ และด้วยแรงอธิษฐานจากสามีและลูกๆ
ในใจดิฉันร้องเพลงตลอดเวลา พระเยซูเป็นที่รักของข้าจนถึงในห้องผ่าดิฉันมีโอกาสที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าทุกเรื่อง
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าผมก็กระซิบบอกว่าพระเจ้ารักคุณนะพ่อรักคุณนะ
เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นลง ป้าคำแดงถูกส่งตัวไปยังห้อง ไอ ซี ยู แต่ผ่านไปได้สองวันแล้ว เธอก็ยังไม่รู้สึกตัว ในเช้าวันที่สาม คุณหมอได้ขอพบกับสามีป้าคำแดง เพื่อบอกว่าป้าคำแดงอาจจะไม่รอด เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานอย่างที่สุดที่เกิดขึ้น
นั่งคอยเฝ้าดูที่จอคอมพิวเตอร์เห็นระดับ ของคอมพิวเตอร์นั้นไป ตรงแนวแล้วก็นานๆครั้งก็ขึ้นมาคลิกหนึ่งกระตุกขึ้นกระตุกขึ้นมานิดหนึ่ง อย่างเงี้ยนานๆก็กระตุกทีหนึ่งก็หมดหวังแล้ว
ในขณะที่ป้าคำแดงยังไม่รู้สึกตัว ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะอยู่หรือจะไป พี่น้องคริสเตียนได้รวมพลังกันอธิษฐานวิงวอนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อป้าคำแดง ด้วยพลังแห่งการอธิษฐานและความเชื่อไว้วางใจที่ป้าคำแดงมีต่อพระเจ้า การอัศจรรย์ที่เกินกว่าความคาดคิดของมนุษย์จึงได้เกิดขึ้น ป้าคำแดงกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง
อุ้ยเราไม่ตายแล้วนะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้ารักเราอ่ะพระเจ้าช่วยเราแล้วพระเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะฟื้นที่จะเป็นพยานแก่คนอื่นได้
ขอบคุณพระเจ้าทันทีครับ นั่นคือเรารู้ว่านั่นคือเป็นเรื่องของพระเจ้าที่ทรงโปรดแก่เรา เป็นฤทธิ์เป็นเป็นปาฏิหาริย์ที่ เป็นปาฏิหาริย์อย่างอัศจรรย์ที่มนุษย์ทุกคนต้องการ เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
นับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่าหกปีแล้ว ที่ป้าคำแดงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญ ป้าคำแดงมีภาระใจที่จะออกไปประกาศ และเป็นพยานถึงเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์เกี่ยวกับชีวิต ความรัก และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านพันธกิจการรับใช้ในที่ต่างๆ
แรงอธิษฐานพลังอธิษฐานของพี่น้องที่เชื่อนะคะ เป็นพลังที่มหาศาลเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงเมตตาเพราะว่าพระคัมภีร์ก็สอนให้เรารู้ว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นย่อมเกิดผลและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์ แก่ชีวิตดิฉันแล้วว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นเกิดผลแน่นอนค่ะ